สำหรับบัดนี้ท่านอันหลายได้พากันสมา,ามทานกรรมฐานและสมาทานศีลแล้วบมดว่าอิมาหังพระกวาตภาวังตุมหากลางปริจชามิ ซึ่งแปลเป็นใจความว่าข้าพเจ้าขอมอบกายถวายชีวิตแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตอนที่ได้ยินเสียงอย่างนี้และท่านว่าตามอย่างนี้ความรู้สึกของท่านเป็นยังไงท่านว่าตามไปตามประเพณีแว่ว่าก็วยความตั้งใจ หวังเจ้าที่ชีวิตร่างกายเป็นการบูชาพระรัตนตรัยหรือเปล่า <c oughs> สำหรับคำนี้เป็นเครื่องวัดกำลังใจของท่านเพราะว่าคนที่จะเป็นประโสดาสีทาคาอนาคารหันโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งที่จะเป็นประโสนดาบันมีความเคารนพนพระ พระพุทธเจ้าจริงๆมีความเคารพในประธรรมมีความในเคารพในประสง์จริงคือมั่นคงในคุณพระรัตนตรยัยพระรัตนตรัยทั้งสามประการจริงแล้วก็มีศีลบริสุทธิ์จริงมีรมจับพระนิพพานจริงนี่เป็นอาการของประสงดาบันเมื่อขจิตเข้าถึงประสงดาบันแล้วก็บรรเทาความรัก บรรเทาความโลภบรรเทาความโกรธบรรเทาความหลงการบรรทัศน์ว่าบรรเทาความรักก็หมายความว่ามีรักอยู่ในขอบเขตของศีลธรรมรักกันเฉพาะคู่ตัวผัวเมียในฐานะที่นิมบมมายที่วาความรักจะเป็กกน,นการมาใได้กามารมจิตใจไม่ไปยุ่งกับคนอื่นได้ความโลภ คือพระโสดาบันยังมีการอยากรวยแล้วรวยอยู่ในขอบเขตของศีล <c oughs> รวยรวยอยู่ในขอบเขตของระเบียบประเพณี <c oughs> ไม่อยากรวยนอกรีดนอกรอยพระโสดาบันยังมีความโกรธที่ว่าบรรเทาความโกรธก็เพราะว่าได้แต่โกรธประทุษร้ายเขาไม่ได้ พระโสดาบันยังมีความหลงเพราะว่ายังรักสวยรักงามยังมีความรักยังมีความอยากรวยยังมีความโกรธจึงที่ว่ามีความหลงแต่ถึงกระไรก็ดีพระโสดาบันยังมีความดีอยู่มากคือหนึ่งไม่ลืมความตายไม่ประมาทในชีวิต รายการทีสองมีความเคารพในพระพุทธเจ้ามีความเคารพในพระธรรมมีความเคารพในพระอาริยสงฆ์อย่างจริงจังไม่สักแต่ว,ว่ามีทําความเคารพและมีศีลบริสุทธิ์จิตมีความสงบรักพระนิพพานเป็นอารมณ์ที่นำมาพูดนี้เพราะว่าสงสัยสงสัยว่าคนในกลุ่มของเราบางคน จะมีนิสัยประเภทเพียงสักว่าจับปลายรูดคอยตำหนิตีเตียนแต่คนอื่นแต่ตนเองไม่มีความดีพอคนที่ชอบตำหนิคนอื่นนะั้นแสดงว่าจิตใจมันเร็วจัดถ้าใจของเราไม่เร็วมันก็ไม่อยากจะตีใครนิเบรบางเบรการก็สักแต่เพียงว่าทำสีหลอกชาวบ้าน ทำเมว่าฉันนี่เป็นปราดเป็นคนดีมีความรู้มีการบรรลุม,มรรคบรรลุผลแต่จิตใจของตนยังประกอบด้วยความเลวทรามแม้แต่การเคารพแต่พระรัตนาตรัยก็ยัยงไม่มีนี่จุดนี้เป็นจุดสำคัญคือเป็นจุดบอดสำหรับผู้คนที่เกิดมาแล้วโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งเราได้ฟังคำสอนกันทุกๆวันวันหลายเวลา แต่จิตของเรายังไม่ยังไม่บรรเทาความรักในระหว่างเพศไม่บรรเทาความโลภไม่บรรเทาความโกรธไม่บรรเทาความหลงแสแดงว่าเราเป็นอภัพพะบุคคลเป็นบุคคลที่หาความดีไม่ได้ที่พระพุทธเจ้าไม่ต้องการังนั้นขอท่าน้นหลายจนระมัดระวังจิตใจของท่านให้มีในเรื่องนี้ให้มากอย่ามีความประมาท เกิดมาเป็นคนแล้วจงอยากกลับลงไปเป็นสัตว์นรกเพราะว่าถ้าอยู่แดนอย่างนี้ท่านลงก็ลงลึกเพราะว่าชาวบ้านเขาคิดว่าเราดีต่อแต่นี้ไปก็มาพูดกันเรื่องเรื่องพระสกิทาคามีมักศรสกิทาคามีมัคในด้านอสุภสัญญาหรือว่าในด้านความรักในระหว่างเพศ ผมพูดมายาวไปหน่อยแต่ทั้งๆท,ที่ยาวนี่ความจริงมันก็ยาวมาหลายปีแล้วถ้าจะเรื่องเอาเรื่องนี้มาพูดกันมาต่อกันทุกๆปีทุกๆคราวที่ผมพูดมันก็จะกลายเป็นหนังสือเล่มใหญ่แต่เียกว,ว่าอาศัยบุคคลบางคนที่มีน้ำใจหยาบเป็นอภพระบุคคลไม่ได้รู้เรื่องนี้เสียเลย เป็นที่น่าเสียดายเมื่อความรักกับความโลภนี่มันตัวเดียวกันวันนี้ก็อยากขอพูดเรื่องความโลภสำหรับพระสกิทาคามีที่เรียกว่าปฏิบัติเพื่อเข้าถึงความพระสกิทาคามีก็เรียกว่าสกิทาคามีมัค จิตดวงนี้ถ้าความจริงเนี่ยเราตัดความรักในระหว่างเพศเส้นได้ความโลภมันก็ขาดความโลภหรือความโกรธความหลงมันก็มีกำลังเบาไปเสมอๆกันแต่เพื่อความเข้าใจของบรรดาท่านทั้งหลายก็จะขอนำมาพูดไว้แต่ความจริงถ้าผมเองแล้วก็ผมไม่อยากฟัง พราะว่าผมไม่ได้ศึกษามามากอย่างพวกท่านศึกษากันผมศึกษามาตามปกติครูบาอาจารย์สอนเล็กน้อยผมก็พยายามไปทำให้มันได้จุดใดที่อาจารย์สอนถ้าเราทำยังไม่ได้เราก็ไม่เข้าไปหาครูบาอาจารย์ส่วนใหญ่ผมก็นำมาจากตำรับตำราผมไม่ได้โกนอาจารย์มาก ถ้าส่วนใดในตำราที่ผมดูแล้วไม่เข้าใจนั่นผมจะเข้าไปหาครูบาอาจารย์แต่ว่าส่วนใดที่ได้จากมีตำราอยู่แล้วและปฏิบัติไปมันจะผิดหรือมันจะถูกจึงเข้าไปหาครูบาอาจารย์ใหม่เพื่อเป็นการซักซอ้อมคลใใการปฏิบัติส่วนใหญ่เราก็ปฏิบัติถูกแต่มันมีส่วนหยาบ ท่านก็เตือนเข้าไปหาส่วนละเอียดมันก็เป็นการเตือนเล็กน้อยอย่างนี้เราก็ทํากันได้รวมความว่าจิตการที่เราทํากันจริงๆและจับสก,กายทิฏฐิตัวเดียวแล้วก็เอาสังโยชน์ทั้งสิรายการเป็นเครื่องวัดใจเขาทากันแค่นี้เขาไม่ทํากันมากกันหม่ผลที่มันจะพึงได้ก็คือผลที่เราต้องการ แล้วก็เป็นผลที่พระพุทธเจ้าต้องการนี่พูดกันถึงคนดีคนรู้จริงแล้วก็คนเอาจริงนี่สําหรับผมพูดหนี่ผมพูดเผื่อว่าไม่รู้แต่ความจริงมันก็หนามากนะถ้าไม่รู้แบบนี้หนามากฟังกันมานานแล้วตำรับตำรามีดูเทพมีฟังแล้วก็ฟังฟรีกันตลอด ถ้ายังไม่เข้าใจยังลดไม่ได้แล้วก็นิมนต์สึกคำว่าถ้าเป็นพระเป็นพระเป็นเนนีนิมนต์สึกก็จะเถอไม่มีอะไรจะดีหรอกตอนนี้มาพูดกันตามจุดของพระสีทาคามีมักในเมื่อความโลภนี่เราบรรเทากันมาได้แล้วจากพระโสดาบัน จริยาของพระโสดาบันก็ดูตัวอย่างนาวิสาขามาหาอุบาสิกาในท่านนาเดวิีกาศเศรษฐีท่านทั้งสองนี้เป็นผู้บรรเทาความโลภความจริงท่านเป็นมาหาเศรษฐีงานในยามปกติในการทำมาหากินของท่านท่านก็ทำมาหากินเป็นปกติ ไม่ใช่ว่าพอเจริญวิปัสสนาญาณเขามาแล้วแล้วก็ทําอะไรไม่ได้เจริญสมถะวิปัสสนารักษาพินทำอะไรไม่เป็นเขาไม่ใช่อย่างนั้นเขาทํากินกันตามปกติเพราะว่า,วาร่างกายมันจะต้องกินจะต้องมีของใช้เพราะร่างกายมันจะต้องใช้ แต่ว่าจิตใจของเขามีความรู้สึกอยู่อย่างเดียวคือตายแล้วเลิกกันสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เราทำเพราอความจำเป็นจำใจเพราะร่างกายมันมีให้ทราบว่าพระสุนาศีทาคานาคารหันยังมีงานทำเพื่อความเป็นอยู่ของคันห้าและก็เพื่อความเป็นสุขของสังคม นี่เขาไม่ได้นั่งคิดจะมาริ่มมารวยกันพอถึงพระสกิทาคามีนีเขาทำกันยังไงความโลภมันถอยหลังมันถอยหลังกลับไปที่เราเรียกว่ามึงมากูมุดท่านี้พอถึงความเป็นพระอริยเจ้าแล้วมึงไม่มากูกมุดความจริงระบบนี้เราก็ควรจะมุดมาตั้งแต่ก่อนที่เป็นพระอริยเจ้า ้าก่อนเป็นพระอริยเจ้าเราไม่มดุดมาตั้งหน้าตั้งตาสู้กับความโลภมันก็เสร็จเมื่อมาตอนมาถึงพระสกิทาคามีปฏิบัติในตอนนี้ความรวยในยามปกติที่เราหารได้ก็เกิดความพอความดิ้นลนในราบสการะเหรือน้อยเต็มที แต่ว่างานทุกอย่างทำตามหน้าที่มีนาอยู่ร้อยไร่เราก็ยังทำเต็มร้อยไร่ลงทุนเพื่อการค้าขายเท่าไรเราก็ยังลงทุนอยู่ถือว่าทำตามหน้าที่แต่ว่าปราศจ,จากความคุกโกงปราศจากการทุจริตการยื่นโยนสงเคราะห์ในการให้ทาน อย่างท่านนางวิสาขามหาบาสิกากวรัตนนาธิบินิกาเศรษฐีท่านทรงเคราะห์ด้วยดีทุกอย่างตามพระบาลีที่กล่าวว่าท่านนางสองนี้ในยามที่เข้าไปสู่วัดจะมองเห็นมือท่านเป็นผู้มือมีมือเปล่าไม่มีในตอนชเช้าหรือก่อนเที่ยงท่านยังมีอาหารไปถวายพระเวลาเข้าไปวัด เวลาในเวลาวีการก็ยังมีเพศัตวเข้าไปเสมอสำหรับการให้ทานของท่านหลายพวกนี้ท่านให้ไม่หวังผลตอบแทนให้เพื่อมีการหวังกันในการสงเคราะห์จิตคิดจิรโมบโลกมากไม่มีมีจิตดวงเดียวคือการให้ด้วยการให้ของพระอริยเจ้านี้ท่านเลือกบุคคลเป็นผู้ให้ พระสงฆ์ชื่อว่าปุญญ์เขตตังเป็นเนื้อนาบุญของโลกแต่ได้ว่าทานานเลวท่านก็ไม่ให้เหมือนกันอย่างพิสุโกสัมพีไม่เชื่อในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทะเลาะกันแตกแล้วกันบรรดาพระอริยเจ้าที่เป็นครวิท่านหลายไม่ยอมใส่บาตรด็กขาด พระโพนั้นจะได้กินอยู่บ้างก็ชาวบ,บ้านที่เป็นปุถุชนคนหนาแน่นไ้บยกิเลสที่ถือก็ว่าชั่วช่างชิช่างชีดีช่างโสเห็นว่าหัวล้นห่มพ้าเหลืองก็ใช้ได้อันแบบนั้นเป็นเป็นแบบที่ส่งเสริมผู้ทําลายความดีของศาส,สนานี่ว่าส่งเสริมโจรผูบล้นระศาสนา คารวะพวกนั่นก็ทําไม่ถูกเหมือนกันอย่างนี้พระพุทธเจ้าไม่สันเริญน,นึกขณะที่บรรดาวิสุชาวโกสัมพีจะไปขอเข้ามาโทษต่อพระพุทธเจ้าที่พระเชตวันมหาวิหารตอนนั้นท่านอนาบินิกาเศรษฐีท่านเป็นประโสดาบันท่านขออนุญาติองค์สมเด็จพระวิชิตมาน จะไม่ยอมให้พระบรรดาทั้งหลายพวกนี้เข้ามาเห็นไหมว่าพระอรียเจ้าเนี่ยเขาไม่ได้เคารพส่งเดชไม่ใช่วาสักทีแต่ว,ว่าโกนหัวโกนคิ้วห่มผ้าเหลืองเขาก็ไหวเขาเลือกที่ไหวเขาจึงเป็นพระอเรียเจ้าได้ดังนั้นการให้ก็เหมือนกันการให้ของพระอเรียเจ้าย่อมให้ไม่หวังผลแต่ว่าการให้ประเภทนั้น ก็จะต้องดูคนว่าเป็นบุคคลพวกคนให้ไม่เป็นอันว่าสำหรับเรื่องสกิทาคารัคในเรื่องฐานนี้ผมจะไม่พูดอะไรมากเพราะว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาถ้าท่านตัดราคะมาเส้นได้แล้วหรือบรรเทาซะจนกระทั่งมันสยบเรื่องโลภะความโลภมันจะมาจากทางไหน ก็ยงทรงไว้แต่เพียงอาชีพที่มีความสุจริตแต่ก็ไม่ใช่ขีเกยดยังหาเพิ่มเติมตามความจำเป็นด้วยจิตใจของท่านไม่ผูกพันในทรัพย์สินจะยกตัวอย่างจริยาของบุคคลในปัจจุบันที่การบริจาคทานของท่านบสนี้มีจริยาคล้ายพระอรียาเจา้า นี่ฟังกันให้ดีนะผมไม่ได้บอกว่าคนพวกนั้นเป็นพระอารียเจ้าเขาจะเป็นกันหรือไม่เป็นผมไม่รู้เพราะว่าผมไม่ใช่พระพุทธเจ้าแต่ผมจะบอกว่าเขาพวกนั้นบริจาคทานในการสงเคราะห์คล้ายพระอารียเจ้านั่นก็คือคนในคณะกรรมการเจ้าหน้าที่ส่วนของเรา เจ้าหน้าที่ในศวนของเรานี่ผมก็นับตัวไม่ทวนเหมือนกันว่าใครบ้างไม่ว่ากวกคนที่เขาส่งเค้ามาในศวนของเราคือคําว่าศวนของเรานี่เป็นศวนของพระบาทสมเด็จพี่หัวทรงมีพระมหากรุณาธิคุณขอร้องให้ผมตั้งขึ้นศูนนี้ต้องชื่อว่าเป็นศวนของพระองค์ไม่ใช่ศวนของผม ถ้าศูนย์ของผมนะผมทำมานานแล้วแต่มันตาะแตะตาแตะแตค่กับเด็กสอนเดินต่อมาเมื่อพระบาทสมเด็จเจ้าหัวทรงขอร้องให้ตั้งขึ้นและพระองค์ก็ทรงพระยาทานพระยาทร,ยทรัพย์ส่วนพระองค์มาหนึ่งแสนบาทเป็นการเริ่มต้นของศูนย์ต่อมาก็ทรงพระยาทานอีกสองครั้งเจพาะเงินรวมแล้วสองแสนสี่เกือบสามแสน และยังมีสิ่งของที่คนอื่นเขาโดยเสด็จพระราชกุศลอีกมากมายเมื่อใครเขามอบของสกุลทรงพระเยทา,านส่งมาให้นั้นสนนี้จึงชื่อว่าเป็นของพระองค์นี่การพระยยทานทรัพย์สงเพาะกับคนยากจนในถิ่นธุรกันดานหรือไม่กันดาลก็ตามอย่างพระบาสิสมเด็จเจ้หัวก็ดี แล้วก็เหมือนแล้วก็เช่นกับบุคคลนั้นหลายที่เขาสงเคราะห์ร่วมมากับโสนก็ดีเจ้าหน้าที่เท่าสุภาพสตรีและสุภาพบรุษที่ช่วยเราทำงานทุกอย่างเธอทำงานกันไม่เห็นกันเหน็ดก,กันเหนื่อยไม่มีสินจ้างรางวัลใดๆนี่นก็สละทรัพย์ทรัพย์ส่วนตนเสียค่ารถค่าค่าพาหนะค่าอาหาร ในการมาทำการช่วยจัดการงานของคนดีหรือว่าไปช่วยแจกของกับคนที่ยากจนในถินทุระกันดานคนดีเธอทั้งหลายเหล่านั้นไม่เคยเอาเปรียบศูนย์คำว่าเ,าเปรียบศูนย์ก็หมายความไม่ทํางานแต่รับเงินค่าจ้างนี่เงินค่าจ้างพวกเธอเองทั้งหมดไม่เคยรับผมก็ไม่เคยให้ นั้นนอกจากเธอจะทํางานกันอย่างแข็งแรงอย่างคาดไม่ถึงก็ายังเสียสละทรัพย์ส่วนตัวร่วมกิจการของศูนย์ในการแจกนอกจากนั้นค่ารถค่าพาหนะต่างๆค่าโดยสารที่ต้องเช่ารถเข้าไปเธอก็ออกกันเองค่าหารการบริโภคเธอก็อ,ออกกันเอง แล้วเราไปดูน้าใจเขาบุคคลทั้งหลายเหล่านี้ที่เขาทําเขาทำในะเขาหวังผลตอบแทนหรือเปล่าที่เป็นมัตถุว่าการให้แล้วคนพวกนี้จะต้องมายกมือไหว้มาขอบบุญยอคุณแล้วต้องชำระหนี้แล้วต้องเอาของมาให้เป็นการตอบแทนว่าการให้กับคนทั้งหลายเหล่านั้นเราไม่รู้จักมาก่อนการที่จะไปทวงบุญทวงคุณนั้นมันเป็นไปไม่ได้ ก็ต้องดูตัวอย่างน้ำพระไทยัยของพระบาทสมเด็จเจ้าหัวคนดีสมาชิกคือเจ้าบุคคลผู้มีศรัทธาสรงเคราะห์ส่วนคนดีเจ้าหน้าที่ข้องสวนของเราคนดีที่ทำงานกันเป็นสาธารณประโยชน์โดยไม่หวังผลตอบแทนเจริยาการให้ทานแบบนี้เป็นเจริยาของพระอริยเจา้า ใหกล่าวกันไปก็มีจริยาคล้ายกับจริยาของพรน,นางวิสาขามาหาบาสิกาหรือท่านายบินิกาเศรษฐีถ้าอารมณ์แห่งการให้มีอย่างนี้แล้วก็ให้โดยไม่หวังผลตอบแทนอย่างหนึ่งนีบริการหนึ่งเด็กของเราหลายคน มีน้ำจิตน้ำใจเป็นกุศลถึงกับอยากจะลาออกจากราชการมาทำงานของศูน์ที่ไม่มีผลตอบแทนไม่มีเงินเดือนไม่มีเวีเลี้ยงมีพวกเธอเสียสละกันขนาดนี้น้ำใจอย่างนี้แหละเป็นน้ำใจที่ตัดโลภความโลภได้เป็นน้ำใจที่ตัดความโลภเช่นเดียวกับพระอริยเจ้าทั้งหลาย ฉะนั้นผมจะไม่แนะนำอะไรมากหากว่าท่านไม่เข้าใจแล้วก็จงดูตัวอย่างบรรดาเด็กหญิงและเด็กชายในพวงเราผู้ชายน้อยผู้หญิงมากเด็กๆที่มาทำงานเพื่อศูนย์ทำงานสงเคราะห์คนผู้ยากจนในทินทุรกันดารถึงวันเวลาบางคนก็รับราชการมีหน้าที่ตำแหน่งสงูจงจนถึงทั้งถึงเป็นนายพล แต่เขาทุกคนพวกนั้นเวลาทำงานก็ทำงานอย่างกุลีเข้าไปคลุกคลีกับคนทุกคนอย่างไม่ถือเนื้อถือตัวไม่สแสดงความดังเกียรตว่าคนท่านหลายเหล่านั้นจะเป็นคนจนจะมีฐานะเช่นใดใจของท่านหลายพวกนั้นเต็มในด้วยความอบอ้อมอารีมีความเมตตาประณีหวังในการสงเคราะห์แล้วก็คนทุกคนที่ทำงาน ไม่มีเงินเดือนไม่มีเบี้ยเลี้ยงออกค่ากินเองออกค่าพาหนะเองนี่ตัวอย่างขอมรรดาท่านนันหลายที่ช่วยทำงานของศูนเป็นตัวอย่างที่ดีเป็นจริยาที่สแสดงเห็นว่าจิตของท่านนันหลายเหล่านั้นมีโลภังขาดแล้วหมายความว่ามีความโลภในด้านอโกศลม่ขาดแล้ว ความได้โลภะประวัาได้มาต้องเพ่งเอาสองระการพือนได้มาเพราะความโลภคือเป็นการทําลายความดีจะได้มาด้วยความสุจริตถ้าเขาได้มาด้วยความสุจริตคนเป็นพลทหารพลตารวจเขาทําความดีจนทั้งเลื่อนขึ้นเป็นนายพลอย่างนี้ไม่ใช่ความโลภเป็นสัมมาชีวะ คุณทุ่คนที่ประกอบกิจการงานในการค้าการขายทำไร่ทำนาเรียกว่ารับจ้างแล้วสร้างความดีจนมีฐานะร,ำร่ำรวยอย่างนี้ไม่ใช่ความโลภเป็นสัมมาชีวะพระอริยเจ้ายัางต้องทำจะว่าแต่พระสีทาคามีและพระโสดาเลยถึงแม้พระอนาคามีก็ทำสำหรับพระที่เป็นพระอรหันต์ท่านก็ทำ อย่างองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านโรงเคราะห์บรรดาประชาชนทั้งหลายจนกระทั่งเขามีเรื่อมใสในพระองค์ถาวาไของเข้ามาราคามากแสนมากสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงรับได้รับแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วไม่ได้ไปสั่งสมเพื่อความอยู่เป็นสุขคือไม่ความเป็นผู้รำ่ำรวยแต่ผู้เดียว กลับเอาของทั้งหลายเหล่านั้นปล่อยให้เป็นสาธารณประโยชน์เพื่อความสุขของคลส่วนใหญ่นี่สำหรับเรื่องความโลภนี่วิธีตัดเขาก็ตัดกำเนิดการให้ทานไม่ใช่ตัดเพื่อกันที่ความละโมบโลภมากอันนี้ผมพูดวันเดียวให้ดูตัวอย่างเด็กๆที่มาทำงานกักนแล้วกัน อธิบายไปมันก็ยุ่งพูดกันมาเยอะแยะแล้วเป็นอันว่าสำหรับพระอนาคาสกิทาคามีเริ่มต้นตั้งแต่พระโสดาบันพระโสดาบันลดความโลภคือการหามาด้วยการพุจริตจะหาแต่เฉพาะสุจริตธรรมเท่านั้นมีจิตเมตตาปรารถนาจะเกื้อกูลบคุคคลทุกคนให้มีความสุขแม้แต่สัจิะฉัน อย่างนางมีสาขามามหาอุบาสิกาเท่านาดิบินิกาเศรษฐีท่านแด้สอนี้ให้ทานไม่จํากัดสําหรับท่านนาดิบินิกาเศรษฐีจนลงไปถึงก็ข้าวที่เป็นเม็ดไม่มีกินต้องมีเกียยกินข้าวปลายเกียงที่ข้าวปลายผสมกับน้าผักดองพระองค์สมเด็จพระพุทธมีพระพ่ายเจ้าเสด็จไปท่านก็ไม่ลดทานของท่าน เคยถวายสงวนละห้าร้อยองเพียงใดท่านก็ถวายเท่านั้นแม้ได้กลับข้าวข้าวมันจะไม่ดีท่านก็เห็นว่าไม่สำคัญใจของท่านนั้นเต็มปีดเต็มเปี่ยม้วยการให้ทานอันนี้เป็นตัวอย่างว่าความโลภที่เราจะตัดกันได้เพราะอาศัยการให้ทานจิตมีความสงสารปรารถนาในการสงเคราะห์ ในการให้ทานนั้นเป็นการให้ที่ไม่หวังผลในการตอบแทนสำหรับโลภะนี่ผมจะไม่สอนตามลำดับเมื่อไม่เห็นมีอะไรเพราะว่าถ้าเราบรรเทาความรักในระหว่างเพศเส็จได้ก็ชื่อเราบรรเทาความโลภไปด้วยทั้งนี้เพราะอะไรเพราะตัวรักกับตัวโลภนี่มันตัวเดียวกัน ฉะนั้นวิธีที่จะสอนก็ไม่สอนอะไรมากให้คิดแต่เพียงว่าจิตคิดอยู่ว่าเราจะสงเคราะห์คนแสัตว์ให้มีความสุขไม่ได้คิดจะเอาเปรียบจะกํากไรการแสวงหาอะไรได้จะหาได้โดยชอบทำเท่านั้นสิ่งใดที่ไม่เป็นไปนโดยชอบทำเราจะไม่หาโดยเฉพาะอย่างยิ่งสําหรับท่านที่ปฏิบัติเรืกรรมฐาน เริ่มต้นตั้งแต่จะจะปฏิบัติพระกรรมาฐานเป็นตนมาพระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าประโยคาวจรเป็นที่เป็นผู้ที่มีความประพฤติประกอบด้วยความดีจะต้องพยายามตัดทั้งราคะพยายามตัดทั้งโลภพ,พยายามตัดทั้งความโกรธพยายามตัดทั้งความหลงเป็นอน,นว่าสำหรับโลภตัวนี้ สำหรับเรื่องส้าซุนดาเซสกิตาคามีผมก็ยอมงดพูดแต่เพียงเท่านี้เพราะว่าตัวอย่างมีอยู่แล้วถ้าจะพูดไปก็ไร้ประโยชน์ขอยย้ำอีกนิดหนึง่งว่าดูตัวอย่างพวกเด็กๆที่มาทำงานเพื่อศูนย์เธอทำงานกนันเหน็ดเหนื่อยเธอจ่ายของเธอเอง ถ้าเดินทางมาเดินทางไปกินระหว่างทางบางทีมาถึงที่วัดเธอก็ซื้อกินของเธอเองในการไปแจกของเป็นส่วนสธนาธารประโยชน์เธอก็ต้องเสียค่าพานะเองและเธอก็ยังเสียสละดฝรั่งเอามาช่วยผมอีกก็เ,รเกรงว่าหลวงพ่อจะขาดทุนแต่ความจริงถ้าพวกเธอไม่เรียกค่าเจ้ามันก็เป็นบนอยู่แล้ว เธอยังกลัวขาดทุนี้สนแสดงว่านำใจของเธอพวกนี้มีจริยาในการให้ทานคลายพระอริยเจ้าอย่าลืมนะว่าผมพูดว่าคลายพระอริยเจ้าผมไม่ได้บอกว่าพวกเธอเป็นพระอริยเจ้าเพราะการจะบอกอย่างนั้นเป็นเรื่องขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ผู้เดียวเอาล่ะสำหรับวันนี้ก็ขอยุติิวแต่เ,เพียงเท่านี้ ขอทุกท่านพยายามตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามมัตยาไซและตามสมควรกับเวลาที่ท่านเห็นว่าสมควรจะเลิกสวัสดี